เที่ยวที่8เข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย แต่อย่างที่ผมบอกกับผู้ชมนะครับเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่เข้าสนาม กุดจงอางเป็นปีแรกเป็นเรือสิงห์รณกฤต โจดีไซน์ มาวันนี้ต้องมาเจอคู่ต่อกลอนยังหงเหินฟ้าเทพประทุมทอง เสียงปี่ดังขึ้นท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ รักพี่เสียดายน้อง จะเอาทั้งสองค่าดองก็ไม่พอ ถ้าจะรีจะรอเบ่านายกก็จะไปกินก่อน เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้หนึ่งไม่มีสองครับสิงห์รณกฤตพี่น้องจากบ้านผักกัดหญ้าตำบลนาเริงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ออกมาแล้
เอาละเว้ยตั้งใจไว้ตั้งตาเรือคู่นี้ออกไปนะคู่ขี้สูสีดูก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวมาดูครับหงเหินฟ้าเทพปทุมทองในร่องน้ำสีแดงเจอเสือร้ายสิงห์รณกฤตโจดีไซน์เอาละครับท่านผู้ชมใครจะอยู่ใครจะไกลใครตรงไหนใครจะหนีเอาละเว้ยไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเด็ดเด็กกระจายสองว่าฟังดูดีๆก็ท่านผู้ชมจากกันพริบตานาทีเดียวใครเป็นโรคหัวใจอย่าทิ้งแหงครับท่านผู้ชม
ว
เรียกว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญก็เจอกันทั้งคู่จริงๆเอาละครับลอยละลิ้วปิวละล่องมาตามน้ำมองไม่เห็นแล้วนะอาจารย์มีพลขยับให้ผมหน่อยเริ่มขยับขยี้เริ่มเปลี่ยนเริ่มดิ้นเริ่มเสียงเริ่มสีกันนะดูซิว่าใครจะมาก่อนใครจะมาก่อนที่แน่ๆดูกันไกลตอนไวๆตอนนี้มาแล้วสิงห์รณกฤตเริ่มขยับนิดๆมาก่อนแล้วจ้า
เอาละครับหมาไม่หมาตอนนี้มองจับตามองก็จับตามองกับพี่น้องเลยเพราะเหลือแล้วคู่นี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เป็นแล้วไม่สั่งมาผมตาแถมระเบิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างคนต่างคนต่างนี้แชมป์ที่สนามกำลังสายเมื่อวานนี้ในนามของสาวสวยสาวสวยพระสมุทรหรือว่าสิงห์นุรกิจตัวนี้พยายามนำหน้าบีบเกี่ยวมาแล้วทีมงานของท่านผู้พาไปเอาไว้จะเอาพี่น้องจะเอาพี่น้องจากสุรินทร์อยู่หรือเปล่าเท่านี้เริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
อยู่ไม่อยู่กับท่านผู้ชมขณะนี้เร่งสิงห์รณกฤตกำลังเปิดแรงแซงขึ้นมาไหวยังไงหงเหินฟ้าหงเหินฟ้าจะสู้หรือไม่สู้ดูดีๆก็ท่านผู้ชมกำลังเปิดแรงแซงขึ้นมาจะแซงได้หรือไม่ได้ดูดีๆครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องรอไม่ต้องรีแล้วสิงห์รณกฤตโจดีไซน์เริ่มขยับดีเริ่มขยับนี้ทิ้งห่างออกมาทิ้งห่างออกมาหงเหินฟ้าเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มเคาะกัดจะทันหรือไม่ทันเอาแล้วรับเรามันเคาะดีพยายามเคาะดีพยายามเบียดจีพยายามเบียดจี สุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชั
โอ้ยอดซ้อนเสียงกี่พี่น้องเลย
ครับพี่น้องสิงห์รณกิจครับหันหัวมาทางกองบริการเลยครับสิงห์รณกิจครับ ต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่8ระหว่างเรือหงษ์เหินฟ้าเทพปทุมทองน้องพี่พบกับเรือสิงห์รณกิจโตดีไซน์ ผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือสิงห์รณกิจเจ้าดีไซน์เป็นผู้ชนะครับเที่ยวนี้